ตาโอเค
เรามาเริ่มกันใหม่นะครับ ที่ทางสายกลางอันดับแรก สัมมาทิฏฐิ เมื่อกี้ที่เราเรารู้แล้วว่า เป็นความรู้ในเรื่องทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ความดับทุกข์และทางเข้าถึงซึ่งความดับทุกข์เนี่ย คือรู้จักอริยสัจสี่เนี่ย นี่อริยสัจสี่มันเป็นอะไรมันคืออะไร มันคืออะไร อริยสัจสี่เนี่ยจริงๆก็คือตัว คำสั่งนั่นเอง คำสั่ง หรือ พระบรมราชโองการนั่นเอง พระบรมราชโองการ พระบรมราชโองการที่พระผู้มีพระเจ้าทรงตรัสให้ภิกษุ ให้พุทธบริษัทนะภิกษุ ภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกานั้นถือปฏิบัติตามนั่นเอง คือเป็นคำสั่ง ที่อริยสัจสี่นั้น นะ ก็แสดงออกมา สองแบบ สองแบบ แบบแรกก็คือแสดงออกมาใน
ไม่เป็นไร
คาถาธรรมบท คาถาธรรมบทนะ หรือเรียกว่านะ เรียกว่า บทอรหัตตมรรค เพราะใครเจริญนี้แล้วเจริญคาถาธรรมบทนี้แล้วบรรลุเป็นพระอรหันต์นั่นเองจึงเรียกว่าบทอรหัตตมรรคนะ อริยสัจสี่นะอันที่สองนะที่ แสดงก็คือแสดงออกมาในรูปของ ปริวัตยานสิบสอง ปริวัตยานสิบสอง นี่ก็คือแสดงเรื่องของ อริยสัจสี่นั่นเองเป็นคำสั่ง เป็นคำสั่งให้ถือปฏิบัติ อย่างเช่น เรามีความรู้ในเรื่องทุกข์ทุกข์เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้ทุกข์อันเป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้และกำหนดรู้แล้วเนี่ยเป็นคำสั่งให้ทำตามถือปฏิบัติตาม เรามีความรู้ในเหตุให้เกิดทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์เป็นสิ่งที่ควรละเหตุให้เกิดทุกข์อันเป็นสิ่งที่ควรละเราได้ละแล้วเนี่ยเราก็ถือปฏิบัติตามทำตามนั้น ตามพระบรมราชโองการ ตามพระธรรมเทศนานะครับ ก็คือตัวคำสั่งนั่นเอง ที่สอง สัมมาสังกัปปะ มันคืออะไร ก็คือเมื่อเราได้รับ พระบรมราชโองการแล้วนะ ทำไงต่อ รับคำสั่งแล้ว ก็ คิดถึงคำสั่งนั้น คิดหรือหรือคิดถึงภารกิจนั่นเองนะ คำสั่งหรือภารกิจ ว่าพระผู้มีพระเจ้าให้เราทำอะไรนะ คิด ต้องคิดถึงคำสั่งแล้ว ต้องคิดถึงคำสั่ง ทีนี้ ที่สาม สัมมาวาจา สัมมาวาจาก็ พูดดีพูดเพราะพูดมีประโยชน์ต่อผู้ฟังพูดอิงอรรถพูดอิงธรรมนะ ไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดหยาบคายเพราะก็คือ เราเอา คำสั่งนี่แหละมานั่งทบทวน ทบทวนคำสั่ง ทบทวนคำสั่งคือมีวิตกวิจารณ์ในคำสั่งนั้นนั่นเอง อ่าอย่างเช่น คาถาธรรมบทบทไหนล่ะ ที่เป็นสมาธิฐิเช่นความโศกทั้งหลายย่อมไม่มีแก่ผู้มีจิตมั่นคงไม่ประมาท เป็นมุนีผู้ศึกษาในทางแห่งมโนปฏิบัติผู้คงที่สงบระงับแล้วมีสติในการทุกเมื่อ คาถาบทนี้เป็นคำสั่งแล้ว เป็นคำสั่ง เพราะฉะนั้น เราก็ถือปฏิบัติตามนะ ก็คืออ้าวเมื่อได้รับคำสั่งแล้วเราก็คิดถึงคำสั่งนั้นอีก นึกในใจ นึกในใจซ้ำเข้าไปอีก พอฟังแล้วก็เอามาคิดซ้ำท่องท่องจำนึกในใจ แล้วก็ เอามาบริกรรม บริกรรมก็คือมาท่อง นะ บริกรรมหรือท่อง หรือว่าท่อง เอามาท่องบ่อยๆอบรมจิตบ่อยๆ อันที่สี่ สัมมา กัมมันตะ สัมมากัมมันตะ กระทำชอบ กระทำอะไร นะ เราจะกระทำอะไร ที่เรียกว่ากระทำชอบ กระทำแล้วไม่ก่อเวรนะคือเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเว้นจากการเอาของที่ผู้อื่นมันให้ เว้นจากการประพฤติผิดในกาม เว้นจากการเสพสิ่งเสพติดมึนเมา ก็คือ การ อบรมตนนั่นเอง อบรมตนนะ อบรมตนนะหรืออบรมจิตนะ อบรมจิตนะ ด้วยคำสั่ง ด้วยคำสั่ง พระพุทธเจ้าทรงสั่งอย่างไรแล้วก็ปฏิบัติตามอย่างนั้นแหละ เรียกว่าเป็นการ เป็นสัมมากัมมันตะนะเป็นการกระทำชอบ นะ เป็นการกระทำชอบสัมมากัมมันตะ ทันไหมพี่
ท่านค่ะแต่สงสัยว่า ประโยคสัมมาวาจาซึ่งเขาใช้คำว่าบริกรรม แล้วสัมมากัมมันตะอบรม การบริการการบริกรรมกับการการอบรมตนเนี่ย ช่องช่องว่างต่างมันเป็นยังไงคะ
ก็อบรมตนคือปฏิบัติตาม นอกจากท่องแล้วปฏิบัติตามนั้นด้วย
แสดงว่าตอนสัมมาวาจานี่เราก็เพียงบริกรรมว่า
อ่า
จิตจิตตั้งมั่น จิตตั้งมั่น พอมาสัมมากัมมันตะเราก็อ๋อในเมื่อเรา
ใช่ ลองทำตามนั้นเลย
เราทำตามที่เราพูดนะ
ใช่
เราสั่งมันแล้วมันก็ต้องทำด้วยใช่ไหมคะ
เช่นเช่นเราบอกว่าไม่ดื่มเหล้า
อ๋อค่ะ
บอกอารีอย่าดื่มเหล้านะอันนี้ก็บอกเออข้าไม่ดื่มนั่นแหละ
ค่ะ
นะ แล้วมันก็ เข้าใจนะอ่า เชื่อฟัง
เป็นเด็กดีเป็นเด็กดี
เด็กดี ห้า สัมมาอาชีวะ สัมมาอาชีวะ นะ สัมมาอาชีวะก็คือ การเลี้ยงชีวิต ด้วยอาชีพสุจริต เว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตด้วยอาชีพที่มีทุกข์มีโทษ เพราะฉะนั้น ก็คือการที่ เราอบรมตนด้วยจิตที่ตั้งมั่นนี่แหละทำให้มันเกิด ศรัทธา ศรัทธาคือเชื่อมั่นในคำสั่งนี้ ศรัทธาในคำสั่ง ในคำสั่ง และ สร้างปีติสุข ปีติสุข อุเบกขาได้นะอุเบกขา ให้เกิด ให้เกิดอันนี้เป็นการเลี้ยงชีวิตแล้ว เพราะเราเลี้ยงเลี้ยงชีวิตด้วยปีติสุข ปีติสุขในธรรม คือหมายความว่า อริยสัจสี่ที่พระผู้มีพระเจ้ามอบให้หรือคาถา